ย้อนกลับไปในรอบ สิบสอง ชั่วโมง คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ เกิดเหตุความรุนแรงใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ถึง สาม เหตุการณ์ต่อเนื่องกันนะ แล้วมันก็มาประจวบเหมาะกับในช่วงวันสัญลักษณ์คือ ยี่สิบเอ็ด ปีเหตุการณ์กรือเซะด้วย
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ แล้วถ้าจะแก้ จะเปิดการเจรจาพูดคุยสันติสุขรอบใหม่
อืม
ถ้าใช้โจทย์เดิมตั้งเอาไว้อย่างที่เคยทำจะประสบความสำเร็จหรือไม่ต้องปรับกันอย่างไรเดี๋ยวมาวิเคราะห์กัน แต่ว่าย้อนไปดูก่อนครับ สาม เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างในรอบสัก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เอาเมื่อคืนก่อนครับ สี่ทุ่มสิบนาทีเอ่อเมื่อของคืนวันอาทิตย์เนี่ยมีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ประจำอยู่ที่ชุดคุ้มครองตำบลเขาตูมอำเภอยะรัง เหตุเนี่ยเกิดบนถนนในหมู่บ้านตำบลเขาตูมทำให้เจ้าหน้าที่อสเสียชีวิตหนึ่งนาย คืออสเอกอุสมานจิใจเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการประจำจคตเขาตูม และมีเจ้าหน้าที่อสบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย คืออสเอกมูฮัมหมัดซอดิกเกวา ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลา นี่เมื่อคืนของวันอาทิตย์นะครับ จากนั้นถัดมาเวลาเที่ยงคืน สี่สิบ นาที เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวนใช้อาวุธปืนยิงนายหมู่เอกธีรวุฒิพุทธรัน อสชุดคุ้มครองตำบลตลิ่งชันจนเสียชีวิต แล้วก็วางเพลิงเผารถยนต์เก๋งจนได้รับความเสียหาย เหตุเนี่ยเกิดบริเวณหน้าร้านขายของชำในพื้นที่ตำบลตลิ่งชัน โดยร้านขายของชำร้านนี้เปิดถึงตีสองครับ มักจะมีอสมาซื้อของอยู่เป็นประจำ เนื่องจากร้านอยู่ห่างจากชคตตลิ่งชันเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้น พื้นที่อำเภอบันนังสตาในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่ธันวาคมปี หกเจ็ด ถึงเมษายนปีนี้เนี่ยเกิดเหตุลอบยิงเจ้าหน้าที่อสเสียชีวิตมาแล้ว สอง ราย ก็คือนายหมู่ใหญ่มาตะเพาะมิง อสชคตบาเจาะถูกยิงเมื่อ สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด แล้วก็อสมหามะรอดดี กาจลากี อสประจำอำเภอบันนังสตาถูกยิงเมื่อ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานี่เอง โดยอสทั้งสองท่านเป็นเครือญาติกันนะ เกิดเหตุในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมานี่เฉพาะที่บันนังสตา เหตุการณ์ยังไม่หมดครับ ช่วงเช้าวันนี้ เก้านาฬิกาสามสิบสี่ นาที มีเหตุลอบวางระเบิดตำรวจตระเวนชายแดนหมวดเฉพาะกิจ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หนึ่งสอง สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ในพื้นที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนบ้านสีท่าน้ำ ตำบลทานโต อำเภอทานโต จังหวัดยะลา มีรายงานมีกำลังเจ้าหน้าที่ตชดเสียชีวิต สอง นาย บาดเจ็บ หนึ่ง นาย ถูกนำส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลา ทราบชื่อคือดาบตำรวจอิสเรศอินทรเพชรเสียชีวิต สิบตำรวจโทพานุวัฒน์ เวชพสารบาดเจ็บ และสิบตำรวจโทมนพิทักษ์เพชรนุ้ยบาดเจ็บสาหัส แล้วก็มาเสียชีวิตในเวลาต่อมา เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นการก่อความไม่สงบของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง โดยวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเหตุการณ์กรือเซะพอดีนะครับ ย้อนกลับไป ยี่สิบแปด เมษายนเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วคือ สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์กรือแซะโดยเป็นเหตุรุนแรงที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีไฟใต้คือ หนึ่งร้อยเก้า ราย แต่ที่จริงแล้วไม่ได้เกิดขึ้นที่มัสยิดกรือแซะอำเภอเมืองปัตตานีเพียงแห่งเดียวนะครับ แต่มัสยิดกรือแซะเนี่ยเป็นจุดที่มีความสูญเสียมากที่สุด คือมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามสิบ ราย โดยในวันเดียวกันนั้นยังมีความสูญเสียในจุดอื่นๆอีก สิบ จุด รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด จุด โดยตั้งแต่เช้ามืดของ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าสี่เจ็ด มีกลุ่มวัยรุ่นและชายฉกรรจ์บุกโจมตีป้อมจุดตรวจของทหารและตำรวจ รวมถึงที่มัสยิดกรือแซะด้วยเป็น สิบเอ็ด จุดใน สาม จังหวัด คือปัตตานี ยะลา และสงขลา หนึ่งในนั้นคือจุดตรวจบ้านกรือแซะที่ตำบลตันหยงลูโละอำเภอเมืองปัตตานีครับ มีการยิงต่อสู้กัน ทำให้กลุ่มวัยรุ่นและชายฉกรรจ์ที่บุกโจมตีวิ่งหลบหนีเข้าไปในมัสยิดกรือแซะซึ่งน่าจะมีประชาชนที่ปฏิบัติศาสนกิจด้านในอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง ต่อมาทั้งทหารตำรวจได้นำกำลังปิดล้อมมัสยิดเอาไว้ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย ก่อนจะตัดสินใจใช้อาวุธหนักยิงถล่มทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามสิบ ราย ส่วนจุดอื่นๆก็มีผู้เสียชีวิตทุกจุดรวมแล้ว หนึ่งร้อยเก้า คน วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี หกแปด วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันในเชิงสัญลักษณ์ครับ ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเหตุการณ์กรือแซะ ซึ่งในอดีตวันนี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นในหลายจุดเมื่อมาถึงวันครบรอบ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเรานับวันนี้แล้วก็รวมกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาในห้วงเวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่ามีนัยสำคัญไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยรุนแรง
ครับ
แล้วก็ถี่ด้วยค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้ก็ทำให้ฝากฝั่งของคนที่ต้องดูแลฝ่ายความมั่นคงไม่ต้องนิ่งนอนใจแล้วล่ะค่ะ ท่านรองนายกภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะ บอกว่าการเดินหน้าแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้ ท่านได้มอบหมายให้ผู้บัญชาการทหารบก ปรับแผนทำงานเชิงรุกมากขึ้น แล้วก่อนหน้านี้เรื่องมติครม.ที่เสนอว่าจะเดี๋ยวเรามายกเลิกประกาศใช้กฎอัยการศึกในสี่จังหวัดภาคใต้ดีไหม คุณภูมิธรรมก็บอกว่าที่ว่าจะหารือกันน่ะยังไงก็ต้องเลื่อนไปก่อน เพราะว่าล่าสุดมันเกิดเหตุรุนแรงขนาดนี้เลยอ่ะส่วนความคืบหน้ากระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขนะคะ ท่านรองนายกบอกว่ากำลังหารือกับผู้อำนวยความสะดวกที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียตั้งขึ้น และสิ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะ คือท่านย้ำแบบนี้ บอกว่าไทยเนี่ยต้องการพูดคุยกับผู้นำตัวจริงของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น เท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมาไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า แต่พบว่ากลุ่มนี้ไม่มีอำนาจในการหยุดยั้งสถานการณ์ โดยเฉพาะการกระทำที่รุนแรงได้เลย ฟังเสียงท่านดูค่ะ
โดยผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการตำรวจเนี่ยได้มีการไปประชุมและคุยกับหน่วยต่างๆ และคิดว่าได้รับปากว่าไม่มีปัญหาจะสามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่ก็รอว่า ดำเนินการแล้วก็จะแจ้งผลอย่างน้อยสุดเจ็ดวันเนี่ยผมขอทราบรายละเอียด นะครับเพิ่มเติมว่ามีผลยังไงบ้างนอกจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีก ก็มีการตื่นตัวในระดับปฏิบัติพอสมควรนะครับเพราะมีการเซตทีมมีการอะไรต่างๆแล้ว เอ่อผมไม่ได้กำหนดว่าเจ็ดวันต้องจบผมบอกว่าเจ็ดวันให้มารายงานความคืบหน้า ก็แสดงว่าผมอยากติดตามใกล้ชิด ชัดเจนว่าสามารถคุมการก่อความรุนแรงได้ก็เจรจา แต่ว่าในขณะนี้เราก็เตรียมนะครับผมก็กำลังนัดเจอกับ ทางผู้อำนวยความสะดวกซึ่งซึ่งท่านอันวาแต่งตั้งมานะครับแล้วก็ได้ประสานกับท่านนายกว่าให้คุยกันว่าจะหาช่องทางดำเนินการไงก็นัดหมายอยู่แล้วก็ได้คุยกันกับท่านนายกนะครับแล้วก็พอดีวันนั้นผมอยู่ต่างประเทศไม่ได้ไป แต่ก็ได้รับฟังมาแล้วว่าท่าน take action เรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับว่าถ้าหากว่ายังมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวเขาจะพิจารณาดูขั้นเด็ดขาดว่าเขาจะช่วยเราได้ยังไง
คือคำสัมภาษณ์ของท่านรองนายกภูมิธรรมอะค่ะเกี่ยวกับการพูดคุยเจรจากับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ตรงนี้สอดคล้องกับท่าทีของอดีตนายกทักษิณเพิ่งจะให้สัมภาษณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะตอนลงพื้นที่ที่เชียงใหม่เป็นคำสัมภาษณ์ล่าสุดของอดีตนายกในเรื่องไฟใต้คือนักข่าวเนี่ยถามถามว่าปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงช่วงนี้จะใช้ความสัมพันธ์ที่ท่านมีกับอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนในการแก้ปัญหานี้ยังไงนายกถามคุณทักษิณนักข่าวถามคุณทักษิณนะคะรวมทั้งมีเสียงเรียกร้องให้เร่งเดินหน้าพูดคุยเรื่องสันติสุขด้วยวันเสาร์ที่แล้วอ่ะคุณทักษิณตอบเอาไว้แบบนี้ค่ะบอกว่ากำลังจัดองคาพยพเพราะว่ารู้ปัญหาอยู่พอสมควรแปลว่าเดินหน้าใช่ไหมเรื่องของการพูดคุยลองย้อนฟัง คำสัมภาษณ์เมื่อวันเสาร์ค่ะ
วันนี้เราเราก็กำลัง จัด องคาพยพของเรา เพราะว่าเรารู้ปัญหาเยอะพอสมควร ก็คิดว่าคงจะมีการพูดคุยกันในหมู่ความมั่นคง เพื่อให้ได้เข้าใจตรงกัน แล้วก็จะเดินหน้า ก็พยายามทำเต็มที่ครับว่าอย่างน้อยปีนี้ต้องทุกอย่างต้องเบาบาง ต้องเบาบางหรือไม่ก็ นำไปสู่จุดที่มันเป็นสันติภาพให้ได้
คือจากคำสัมภาษณ์เนี่ยดูแล้วชัดเจนนะคะว่าเป็นการส่งสัญญาณแหละว่าจะมีการเปิดโต๊ะพูดคุยดับไฟใต้รอบใหม่แน่ๆละจริงๆมีข่าววงในรับรู้กันค่ะว่าท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยได้ไปพบแกนนำ บี อาร์ เอ็น มาแล้วที่มาเลเซียคือเป็นช่วงที่ได้รับอนุญาตจากศาลให้เดินทางไปช่วงก่อนหน้านี้ค่ะแกนนำที่ได้พบมีอย่างน้อยสองคนนะคะชื่อก็คือนายวาเหฮายีอาแซและอุสตาสอาซานตอยิบโดยคนหลังเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยฝ่าย บี อาร์ เอ็น ในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นโต๊ะพูดคุยที่เปิดขึ้นเมื่อตอนปี ห้าหก ค่ะฝ่ายไทยนำโดยพลโทภราดรพัฒนถาบุตรอดีตเลขาธิการสมช.แต่ผู้รู้เขาบอกว่า พอเห็นแล้วอ่ะเห็นชื่อแล้วเนี่ยเอคนที่ท่านอดีตนายกได้พบเนี่ยเหมือนจะยังไม่ใช่ตัวจริงนะ ประเด็นที่จุดขึ้นมาตรงนี้สอดคล้องกับที่รองนายกภูมิธรรมให้สัมภาษณ์วันนี้ไงคะว่าเราต้องหาตัวจริงมาพูดคุยปัญหามันจะได้จบเนี่ยแหละมันเลยเป็นเงื่อนแง่สำคัญประการหนึ่งว่า แล้วรัฐไทยอ่ะจะเดินหน้าพูดคุยเจรจาต่อไปไหมถ้าสมมุติว่าคนที่มาร่วมโต๊ะพูดคุยด้วยเขาไม่ใช่ตัวจริงนำซ้ำนะตอนนี้นะคะเกิดเหตุรุนแรงระดับยิงพระฆ่าเณรระเบิดทำร้ายเด็กนักเรียนยิงถล่มชาวบ้านไทยพุทธล้อมวงกินข้าวกันอยู่ยังโดนก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าทางสองแพร่งไฟใต้ว่าคุณจะเจรจาหรือจะไม่เจรจาและถ้าจะเจรจาก็ต้องตอบให้ได้ว่าใครคือตัวจริงเงื่อนไขของเรื่องนี้อยู่ตรงนี้ค่ะรัฐบาลจะประกาศให้ บี อาร์ เอ็น เป็นกลุ่มก่อการร้ายหรือเปล่าล่ะเพราะว่านับวัน บี อาร์ เอ็น ยิ่งมีพฤติการที่มันชัดที่มันเด่นชัดเลยว่าเข้าข่ายกลุ่มก่อการร้ายคุณฆ่าเด็กคุณฆ่าพระพวกนักบวชโจมตีสถานศึกษาเรียกว่าละเมิดกฎสงครามและหลักการสากลนี่คือแทบทุกข้อแล้วนะคะประเด็นคือถ้ารัฐบาลไทยประกาศให้ บี อาร์ เอ็น เป็นกลุ่มก่อการร้ายก็เหมือนสหรัฐประกาศให้กลุ่มอัลไกดาเป็นผู้ก่อการร้ายคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดูหรืออีกอันหนึ่งก็ได้อิสราเอลประกาศให้กลุ่มฮามาสฮูตีเป็นกลุ่มก่อการร้ายทางออกมันทางเดียวเลยค่ะบังคับใช้กฎหมายและปราบปรามเท่านั้นจะไม่มีการเจรจาเพราะไม่มีประเทศไหนเขาเจรจากับกลุ่มก่อการร้ายความอ่อนไหวที่กังวลกันจนไม่กล้าประกาศก็คืออาจจะถูกต่างชาติแทรกแซงนั่นไงแต่วันนี้ก็มีแนวคิดใหม่ในมุมใหม่ของฝ่ายความมั่นคงในบางปีกนะคะเขามองแบบนี้ว่าแนวทางนี้อาจจะทำให้ไทยได้ประโยชน์ในการกดดันไม่ให้ประเทศเพื่อนบ้านให้ที่พักพิงหลบซ่อนกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ตามที่รู้ๆกันอยู่ว่าแกนนำ บี อาร์ เอ็น เนี่ยเขาหลบอยู่ที่ประเทศไหนแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยแต่หากว่ารัฐไทยก้าวข้ามเรื่องเงื่อนไขในข้อแรกไปคือไม่ประกาศให้ บี อาร์ เอ็น เป็นองค์กรก่อการร้ายเพื่อเปิดทางเจรจา ด้วยความที่เราอาจจะเชื่อว่าทุกความขัดแย้งต้องจบที่โต๊ะเจรจาเหมือนกับที่หลายฝ่ายเชื่อแล้วก็พยายามจะย้ำซ้ำๆเข้าไปก็จะมีประเด็นที่ต้องพิจารณาต่ออีกเหมือนกันอีกโจทย์หนึ่งแล้วเราจะเจรจากับใครหนึ่งก่อนอื่นต้องเปิดช่องทางพูดคุยเจรจาก่อนค่ะสุดท้ายคือหนีไม่พ้นวันนี้ท่านอดีตนายกทักษิณส่งสัญญาณแล้วฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือจะไม่มีการประกาศให้ บี อาร์ เอ็น เป็นผู้ก่อการร้ายถ้าเราเลือกทางนี้นะสองเราก็ต้องกลับไปทบทวนโต๊ะพูดคุยสันติภาพสันติสุขเปิดมาตั้งแต่ปีห้าหกอ่ะยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะเหมือนพายเรือวนในอ่างสิบสองปีนะมันมีจุดอ่อนอยู่ค่ะจุดอ่อนของโต๊ะพูดคุยที่ผ่านมาสิบกว่าปีเป็นโต๊ะพูดคุยแบบเปิดเผยเป็นทางการข้อตกลงที่แท้จริงมันเลยไม่เกิดขึ้นเพราะแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มุ่งเอาใจมวลชนของตัวเอง บี อาร์ เอ็น เขาก็ไม่ได้ส่งตัวจริงมาร่วมโต๊ะพูดคุยเพราะก็ยังเชื่อว่าฝ่ายเขาเองได้เปรียบอยู่และการดึงเวลาให้รัฐไทยคุยกับตัวปลอมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะยิ่งเพิ่มความได้เปรียบให้ บี อาร์ เอ็น เพราะว่าโอกาสที่ต่างชาติจะเข้าแทรกแซงเนี่ยมันจะมีมากขึ้นไงคะและตัวเขาเองก็ได้เปิดตัวกับชาวโลกทำความเข้าใจกับนานาชาติว่าทำไมเขาถึงต้องลุกขึ้นมาสู้ ปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องยังไม่ครบถ้วนก็ไม่สามารถกดดัน บี อาร์ เอ็น ได้
จะเห็นว่ามันมีเงื่อนไขมีความสลับซับซ้อนเลือกทางใดมันก็จะมีอุปสรรคนะครับ
มากมาย ค่ะ
มีข้อเสนอจากดรซาชาเฮลบาร์ดครับนักวิชานักวิจัยจากเยอรมันที่เขาทำวิจัยเรื่อง บี อาร์ เอ็น กับอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนักวิชาการด้านความมั่นคงชื่อดังของไทยคือข้อเสนอของทั้งคู่เนี่ยมีห้าข้อ มีเรื่องที่เห็นตรงกันและเห็นต่างกันแต่ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ควรที่จะรับฟังนะครับเอาประเด็นแรกดรซาชาเสนอว่าทั้งไทยและมาเลเซียใช้กลไกเดิมต่อไปไม่ได้โดยเฉพาะสมชมาเลหรือว่า เอ็น เอส ซี เนี่ยเพราะว่าเข้าไม่ถึงแกนนำ บี อาร์ เอ็น อย่างแท้จริงขณะที่อาจารย์สุรชาติเสนอว่าฝ่ายไทยใช้กลไกเดิมก็ไม่มีทางสำเร็จคือสมชไทยเพราะว่าที่ผ่านมามีบทบาททั้งกำหนดยุทธศาสตร์และกำหนดคณะพูดคุยแต่ไม่เข้าใจสงครามก่อความไม่สงบรูปแบบใหม่คือสงครามนอกแบบที่ยึดโยงกับแนวร่วมภายในประเทศทั้งองค์กรที่เป็นรัฐและไม่ใช่รัฐฉะนั้นการพูดคุยต่อไปภายใต้กลไกเดิมรัฐไทยในมุมอาจารย์สุรชาติบอกมีแต่จะเสียเปรียบ บี อาร์ เอ็น ประเด็นที่สองดรซาชาเสนอครับว่าฝ่ายความมั่นคงไทยต้องคุมพื้นที่ให้ได้จริงการข่าวต้องแม่นเพื่อกดดัน บี อาร์ เอ็น โดยเฉพาะต้องหยุดลัทธิสุดโต่งและการบ่มเพาะนักรบรุ่นใหม่ในสถานศึกษาให้ได้ อาจารย์สุรชาติเสนอครับว่าฝ่ายความมั่นคงไทยต้องปฏิบัติการเชิงรุกสร้างพื้นที่ปลอดภัยสถาปนาความปลอดภัยให้ได้จึงจะไปกดดัน บี อาร์ เอ็น ได้ ประเด็นที่สามดรซาชาเสนอว่าให้ใช้กลไกสันติบาลมาเลหรือว่า เอส บี เป็นหลักเพราะว่าสามารถเข้าถึง บี อาร์ เอ็น ตัวจริงส่วนอาจารย์สุรชาติมองว่ายุทธศาสตร์ของฝ่ายการเมืองของไทยต้องชัดเพราะว่าปัจจุบันยังไม่ชัดหรือยังไม่มีด้วยซ้ำไป ประเด็นที่สี่ดรซาชาเสนอว่าต้องอาศัยบทบาทของนายกอันวาและอดีตนายกทักษิณซึ่งมีบารมีในภูมิภาคมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันอดีตนายกเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของนายกอันวาในหมวกของประธานอาเซียนจึงมองว่านี่เป็นโอกาสทองในการสร้างความร่วมมือนะครับส่วนอาจารย์สุรชาติก็เห็นสอดคล้องกันเรื่องบทบาทของนายกอันวาและคุณทักษิณแต่ต้องเร่งกว่านี้และมีเนื้อหาสาระที่ชัดเจนกว่านี้เนื่องจากวาระของประธานอาเซียนจะหมดลงในช่วงปลายปีแล้ว แล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือดร.สาชาเตือนว่าอย่ามองข้ามพรรคปาสโดยอาจารย์สุรชาติก็เสนอเช่นกันครับว่าการดึงพรรคปาสเข้ามาร่วมในกระบวนการสันติภาพมีความจำเป็นเพราะว่านี่คือพรรคฝ่ายค้านสำคัญของมาเลเซีย มีอิทธิพลในพื้นที่ของรัฐภาคเหนือของมาเลเซียที่ติดกับสามจังหวัดภาคใต้พรรคปาสเนี่ยมีบทบาทรับรู้ความเคลื่อนไหวของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ต้องดึงมามีส่วนร่วมในกระบวนการเพราะว่าไทยต้องคุยกับตัวจริงและต้องไม่เสียเปรียบเท่านั้นนี่คือโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลไทยนะอะลองฟังข้อเสนอจากดร.สาชาดูครับ
ค่ะ
ผมมองว่าคือการพูดคุยก็ดีแล้วก็สำคัญในการสั่งความไว้ใจในการหาละกันคนที่รัฐไทยกำลังพูดอยู่เนี่ยเป็นตัวหัวหน้า บี เอ เอ็น จริงไหม ในมุมมองผม ผมมองว่าไม่ได้เป็นหัวหน้า บี เอ เอ็น จริง เพราะหัวหน้า บี เอ เอ็น จริงๆที่อยู่ในมาเลเซียก็ไม่อยากคุย และทางอันว่าก็พาไปคุยยากเหมือนกันครับเพราะว่า ตัว leadership จริงๆอ่ะ ก็ถูกป้องกันโดยพรรคพัสกับสันติบาลมาเลเซียบ้างอ่ะแต่ต้องคุยทางลับมากๆแล้วก็ต้องคุยโดยร่วมพรรคพัสกับสันติบาลมาเลเซียเพราะว่าเราอย่า เอ่อชาก็วางวางไว้ใจว่า ทักษิณเขาตั้งใจจะแก้ปัญหาแต่เขาเราแต่เราอย่าพึ่งอันว่ามากเกินไปเพราะว่าพรรคพัสกับ สันติบาลมาเลเซียก็มีความสัมพันธ์แบบ ขัดแย้งกับอันว่าเนี่ยและอันว่าอาจจะพาไปคุยกับตัวจริงไม่ได้ เหมือนที่เรามองว่าตอนสุดท้ายทักษิณไปคุย เป็นตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวจริงมันเป็นคนที่ออกมาพูดมาแล้วอะ ไม่ใช่ตัว บี เอ เอ็น จริง
โจทย์คือต้องหาตัวจริงให้เจอแต่ก็ไม่ใช่การันตีครับว่าเจอตัวจริงแล้วทุกปัญหาจะจบเพราะว่าการเคลื่อนไหวของ
อืม
บี อาร์ เอ็น ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเขาเคลื่อนไหวในลักษณะของการเป็นองค์กรลับ
อืม
ฉะนั้นแม้ว่าจะคุยกับตัวจริงแล้วแต่พวกบรรดาฝ่ายปฏิบัติการหน่วยที่เป็นเซลล์อิสระอาจจะไปลงมือก่อเหตุ
ค่ะ อ๋อ ใช่
เองโดยที่ไม่ได้สามารถจะควบคุมจากระดับแกนนำได้ฉะนั้นปัญหามันก็สลับซับซ้อนอาจจะยังไม่จบอยู่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ข่าวข้นคนข่าวมีวิเคราะห์เรื่องนี้กันต่อ
เออ ค่ะ ในห้วงเวลาที่เกิดความไม่สงบและเหตุการณ์หลายอย่างนะคะ
ครับ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ เป็นผลสืบเนื่องให้ผู้กำกับสภ.โคกเคียงของนราธิวาสต้องถูกสั่งย้ายนะคะ โชเล่บอมที่เกิดขึ้นริมกำแพงแฟลตตำรวจค่ะ หลังจากที่ท่านผู้กำกับโดนสั่งย้าย ท่านก็ออกมาโวย บอกว่าผมก็ทำหน้าที่ของผมเต็มที่อ่ะ ผู้บัง- ผู้บัญชาการ ผู้บังคับการเนี่ยคุณไม่เห็นทำอะไรเลย ไปต้อนรับนายอย่างเดียวเลย ก็เป็นดราม่าตอบโต้กัน แล้วไม่กี่วันที่ผ่านมาท่านอดีตผู้กำกับท่านนี้นะคะ พันตำรวจเอกวีรยุทธ์ตาศรีพันธ์ ท่านก็ออกมาบอกว่าบ้านผมโดนค้น ส่งรูปมาให้นักข่าวทีมข่าวข้นคนข่าว วันนี้ไปเลยค่ะคุณผู้ชม แจ้งความ ดำเนินคดีกับพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า และพลตำรวจตรีไมตรีสัตยากุลนะคะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส ก็คือสองผู้บังคับบัญชาของท่านนั่นแหละ ในคำฟ้องนะ บอกว่าทั้งสองท่านนี้ทำลายประตูบ้านพักซึ่งเป็นบ้านพักตำรวจ ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าทรัพย์สินสูญหายหรือเปล่า มีพยานเป็นตำรวจหญิงก็เลยมาร้องทุกข์เอาไว้ค่ะ
ตอบโต้กันทุกเม็ด
ทุกเม็ดจริง
นะอ่ะคนที่ถูก กล่าวหาก็คือท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ค่ะ
กับท่านผู้การนราธิวาสก็ไปถามท่านผู้การนราธิวาสพลตำรวจตรีไมตรีสันตยากุลนะครับท่านบอกว่าปล่อยให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าท่านไปจัดการก็แล้วกันตัวท่านผู้การขี้เกียจที่จะตอบโต้กันไปมา
อืม
มันไม่ได้ประโยชน์ปล่อยให้ผู้กำกับแกเคลื่อนไหวไปคนเดียว
อืม
นะท่านผู้การนราธิวาสบ้าแบบนี้สั้นๆแต่ว่าก็มีตำรวจในพื้นที่นายหนึ่งบอกเรื่องนี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรครับเหตุการณ์ที่ท่านผู้กำกับอ้างว่าถูกค้นบ้านแล้วไปแจ้งความเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงคือท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพร้อมกับท่านผู้การเนี่ย ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่า องคมนตรีท่านมีกำหนดการลงพื้นที่ทำให้คณะก็ต้องไปเดินตรวจความเรียบร้อยดูก่อนแล้วก็เดินไปถึงบ้านพักของตำรวจซึ่งก็เห็นว่าสภาพมันไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่เดินไปดูมีอยู่หลังหนึ่งเข้าไปแล้วท่านผู้บัญชาการถามว่าเป็นบ้านของใครเจ้าหน้าที่ก็ตอบเป็นบ้านของผู้กำกับ
อ้อ
ท่านก็เดินไปแล้วเห็นว่ามันมีร่องรอยกระจกแตกจะได้ไปตรวจสอบความเสียหายเพิ่มเติมเอ๊ะกระจกมันแตกเพราะอะไร
อ๋อ
ก็ไปเปิดประตูห้องซึ่งมันไม่ได้ล็อกครับ
ค่ะ
แล้วท่านผู้บัญชาการก็บอกว่าโอ้โหพอเปิดเข้าไปเจอของเต็มเลยให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปไว้ทุกคนก็ถ่ายรูปไปก็ไม่คิดว่ามันจะมีเป็นเรื่องเพียงแค่เดินมาตรวจสอบในจุดเกิดเหตุเท่านั้นอ้าวนี่ก็เสียงอีกมุมหนึ่งจากตำรวจที่เขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรแต่ท่านผู้กำกับก็อดีตผู้กำกับ
อืม ค่ะ
ก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
คือเขาอะก็จะตอบโต้กันในมุมของการทำงานนั่นแหละว่าฉันทำงานเธอไม่ทำงาน
หลายประเด็น
อีกคนนึงก็บอกว่าฉันทำงานเธอไม่ทำงานนะคะ ถ้าย้อนดูภาพเนี่ยคุณผู้ชม ส่วนที่จะเอาให้เห็นเนี่ยจะเป็นรายงานผลการปฏิบัติงานสืบสวนที่อดีตผู้กำกับเนี่ยเขาทำเพื่อที่จะส่งไปถึงผู้บังคับบัญชาใช่ไหม เขาก็จะแปะภาพที่เขาลงพื้นที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบแล้วท่านก็ลงไปเพื่อจะไปดูความเรียบร้อยอ่ะ
อันนี้ดราม่ามันคือ
เออ
มันมีเหตุระเบิด สี่ จุดที่โคกเคียน
ค่ะ
ยี่สิบ พฤศจิกายนปี หกเจ็ด
อ่า
แล้วกลายเป็นข้อถกเถียงว่าเหตุเนี้ยท่านผู้การกับท่านผู้กำกับเนี่ยใครลงพื้นที่ใครไม่ลงพื้นที่
สรุปว่า จริงก็
ภาพภาพเมื่อสักครู่เนี่ยคือตัวท่านผู้กำกับวีรยุทธ์เนี่ยท่านแสดงให้เห็นว่าท่านลงพื้นที่แล้วท่านก็รายงานผลปฏิบัติงานด้านการด้านงานสืบสวนนะดูเอกสารเต็มๆก่อนก็ได้ครับจะได้เห็นว่าเนี่ยมีภาพถ่ายแนบไปพร้อมกับเอกสาร
<laughs> ค่ะ ท่านลง ใช่ นี่ไงผลการปฏิบัติงาน
ผลการปฏิบัติงาน ในขณะที่ในคลิปที่เราเปิดให้ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าท่านผู้กำกับกล่าวหาว่าท่านผู้การไม่ลงพื้นที่เนี่ยท่านผู้การนราธิวาสก็มีภาพอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ อืม ผมก็ไป
มาบอกว่าเนี่ยขนาดตอนนั้นน่าจะท่านจะอาจจะเจ็บอยู่ด้วยซ้ำนะ
ค่ะ อันนี้ผู้กำกับอ่า ผู้กำกับจะใส่ใส่ชุดแต่งเต็ม
อ่ะผู้กำกับผู้ผู้กำกับก็โชว์ว่าตัวท่านก็ไป
ค่ะ
ส่วนท่านผู้การนราธิวาสก็ส่งภาพอีกชุดหนึ่ง
อืม
ชี้แจงต่อสื่อมวลชนว่าตัวท่านก็ไปเอาดูภาพถัดไปท่านตัวท่านผู้การบ้าง
ผู้การบอกว่าผมอะเจ็บอยู่เลย เพราะว่าผมอะต้องถือไม้เท้าด้วย ผมยังลงพื้นที่เลย แล้วผู้กำกับอยู่ไหนไม่เห็นมาเลย
เปลี่ยนภาพเปลี่ยนภาพไปดูท่านภาพท่านผู้การบ้างครับ
ค่ะ คือจะเป็น เป็นที่เดียวกันแต่ว่าคน
อ่าเฉดเดียวกัน
คนละมุม เขาก็เขาไม่ได้เจอกัน อย่างนั้นน่ะ
แต่ แต่เวลาเวลาชี้แจงก็จะชี้แจงกันคนละมุมแต่ก็มีภาพเป็นหลักฐานด้วยกันทั้งคู่
เออ เออ ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่า ลงพื้นที่ไปนะ
เออ
อ้าวเห็นแต่ภาพผู้กำกับเดี๋ยวรออ้าวนี่ภาพผู้การ
นะ ก็ ก็ที่เดียวกันนั่นแหละ
จะได้ทั้งสอง
ใช่ค่ะ
จะได้ได้ครบทั้งสองมุมที่ถกเถียงกันว่าใครลงใครไม่ลง
ใช่
เอามองว่าจะเป็นดราม่าของตำรวจ
คือ โอ๊ยตาย ค่ะ
แต่มันก็สภาพสะท้อนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้เช่นเดียวกันแล้วใครจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้
คือจริงๆ อดีตผู้กำกับโคกเคียนเขาเรียกร้องไปถึงท่านนายกเลยนะคะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ยอมจริงๆอ่ะ
ครับ
อยากจะให้ท่านนายก อยากจะให้ท่านรองนายกภูมิธรรม หรืออย่างน้อยเนี่ย ประธานคณะกรรมาธิการตำรวจของสภาผู้แทนเนี่ย ลงพื้นที่มาตรวจสอบปัญหาการบริหารงานของตำรวจภูธรภาคเก้า ตำรวจภูธรนราธิวาสหน่อย พอความขัดแย้งมันเกิดขึ้นเนี่ย โอ้มันก็เปิดศาสตร์ข้อมูลใส่กัน ล่าสุดคือยังไม่ได้มีสัญญาณตอบรับจากท่านนายกหรือรองนายกภูมิธรรม แต่เราก็ไปคุยกันค่ะกับคุณชัยชนะเดชเดโชนะคะ สสนครศรีในฐานะที่เขาเป็นประธานคณะกรรมาธิการตำรวจ ท่านบอกว่าผมรู้และเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยรอดูท่าทีของผบตรหน่อย พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนะคะว่าท่านจะออก action ยังไง ขณะเดียวกันก็จะติดตามท่าทีของสำนักนายกรัฐมนตรีรวมถึงท่านนายกด้วย เพราะว่าท่านก็กำกับดูแลสตชอยู่ ว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบไหม ถ้ายังดูแล้วเฉยๆอยู่หรือเรื่องยังไม่จบเนี่ยกรรมาธิการก็พร้อมไปตรวจสอบค่ะ สถานการณ์ตอนนี้รู้แล้วว่ามาถึงขั้นที่มีการแจ้งความกันแล้วด้วย
อืมแล้วหลังจากข่าวข้นคนข่าวนำเสนอเรื่องนี้ไป
ค่ะ
น่าจะเป็นสื่อแรกๆด้วยเนี่ยนะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ไปตัดคลิปลงในช่องทาง
ใช่ค่ะ
Facebook นะครับก็มีคุณผู้ชมเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นกันเยอะก็เลยจะหยิบบางคอมเมนต์มาสะท้อนความรู้สึกว่าเห็นตำรวจเขาทะเลาะกันแบบนี้เนี่ยก็มีทั้งสองมุมนะมีทั้งเห็นด้วยกับทางผู้กำกับมีทั้งตั้งคำถามกับทางท่านผู้การเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อืม จริง ค่ะ เราประมวลแล้วไม่ได้เทความรู้สึกเอาใจช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ อย่างบางคนบอกถ้าท่านบริสุทธิ์จริงก็ขอเอาใจช่วยอย่ายอมแพ้อันนี้คงจะหมายถึงให้กำลังใจท่านผู้กำกับ
ค่ะ อืม
ที่ถูกที่ถูกย้ายไป
อ๋อ ใช่ๆ
อ่ะอีกคนหนึ่งบอกถูกย้ายพื้นที่ไหนมีปัญหาก็ย้ายเข้ากรุตั้งคนใหม่ไม่ทำงานก็ย้ายอีกก็เห็นด้วยกับการย้าย
อันนี้เห็นด้วยกับผู้การ
เห็นด้วยกับผู้การเห็นด้วยกับคนที่สั่งย้ายเพราะว่าก็อย่างนี้แหละเป็นการกระตุ้นให้ทำงานนี่บางความเห็นนะครับหรือว่าไอ้คลิปถัดมาที่เราก็นำเสนอ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อีกอันหนึ่ง
ในวันรุ่งขึ้นต่อมาบอกคนนี้บอกคุณไม่มีความสามารถไม่มีวิสัยทัศน์แล้วยังไปหาข้อโต้แย้งกับผู้บังคับบัญชาอีก
โอ
ก็ค้งดับแน่ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงโรงพักบริเวณนี้แสดงว่าไม่มีเวรยามสอดส่องดูแลอย่างเข้มงวดหรือกลัวตายมุดกันอยู่ในโรงพักอันนี้ก็จะเห็นด้วย
ค่ะ อันนี้โชเล่บอม อืม
อันนี้ก็จะเห็นด้วยกับคนที่สั่งย้าย
ใช่ค่ะ
ว่าผู้กำกับต้องรับผิดชอบ
อืม
นะอีกคนนึงบอกไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาจะปกครองกันได้อย่างไรเพราะนี่คือสถานการณ์ไม่ปกติ
อืม
นะครับบางคนก็ไม่เห็นด้วยกับการสั่งย้าย
ค่ะ
มันก็เป็นแบบนี้สองมุมจากข้อโต้แย้ง
อืม ค่ะ
ของบรรดาสองตำรวจในนี้
โอ้โฮ อะ ว่ากันไปนะ
ครับ